สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ ครับผม พรุ่งนี้เป็นวันแข่งต่อนกอเมืองเพชรบูรณ์ครั้งที่ห้าครับ เข้ามาเอาใบแก้วครับพี่น้อง เข้ามาเอาใบแก้ว ไปแซมพะเนียดครับ แล้วก็จะเอาไปเผื่อ เผื่อผู้เข้าร่วมแข่งขันน้ำพร้อมครับผม มื้ออื่นครับ เผื่อผู้ใดตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ดึก ตีสองตีสามครับผม หาใบไม้บ่ทันก็จะได้เอาไปเผื่อผู้เข้าร่วมน้ำพร้อมครับ ก็เลยมาเกียมไว้ครับผม ตอนนี้ก็บ่าย จะบ่ายสองแล้วครับ ก็เลยเตรียมของขึ้นรถหมดแล้วครับผม ก็เลยนึกขึ้นมาได้ไปเอาใบแก้วกันครับ ใบแก้วก็งามอยู่ครับ หน้านี้ครับผม หน้าฝนครับ ตรงนี้เขาเอิ้นว่าเป็นวัดระฆังครับ วัดระฆังทองครับ ถ้าทีมงานมาต่อนกเขาก็จะมาแวะเอาเป็นประจำครับ เบิดปีเบิดซาดครับ ใบแก้วตรงนี้ครับ ผู้ใดก็ฮู้จักครับ ใบแก้ววัดระฆังครับ ทีมงานอเมืองเพชรบูรณ์ครับฮู้จักดีครับ นกกระเหนียวดีแท้คือกันนะครับผมแถวเดียวบุได้บุดีก็วัดระฆังครับ มาต่อเล่นต่ออย่างกันจนเหนียวครับผมมากันบ่อยครับก็บ่ได้เข้ามาจักจักสองเดือนแล้วครับผมจักจะเป็นยังไงครับใบแก้วน่าจะงามดีอยู่ หรือจะพระฟันทิ้งหมดแล้วบ่ฮู้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมโอ้บ่ผิดหวังแล้วครับ อาจารย์ทุกท่านครับ หลายครับ เสียงนกคูอยู่นู่นครับผมข้างวัดนะครับ นกเขาก็หลายครับ แต่มันเหนียวครับแถวเนี้ย มาต่อกันดุโพดครับ ใบแก้วครับ งามงามครับ เหี่ยวยากน้ำพร้อม แต่หน้าฝนครับไม่ค่อยเท่าใดดอก เดี๋ยวไปตัดไปเผื่อทีมงานผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับมื้ออื่นครับผม เผื่อผู้ใดผู้ใดแซมพะเนียดมานะครับ ไปลงมือตัดกันเลยครับผม นี่ครับผม น่าจะหลายพอแล้วครับผม โอ้หลายครับยังเหลืออีกหลายเลยครับผม แต่ก็พอแล้วครับผม พอแล้วครับผมเป็นโคก มาต่อบ่อยๆครับแถวนี้ครับ กับทีมงานครับ มาเอาใบแก้วเฉยๆหรอกครับมื้อนี้ไม่ได้เอานกติดมานำหรอก นกมันเหนียวครับมองนี่ ที่จะพอแล้วละ จะพอแล้วนะครับผมใบแก้วครับ <coughs> นี่ก็ยังติดอ่อนๆอยู่เลยเนี่ย หน้าฝนเนาะต้องแก่ๆใบดำๆครับ แก่ๆใบดำๆโอ้ยแซมงามคักโพดแล้วครับผม การแซมพะเนียดก็บกคือกันครับแต่ละอาจารย์ครับผมสูตรไข่สูตรมันดอก วัดระฆังครับบ่มีพระดอกว่าเนี่ยมาที่ไหนบ่เคยเจอพระสักทีครับผม นี่ครับโคก วัดระฆังทองครับทีมงานหูจักกันดีดีครับแถวนี้ครับ นัดกินข้าวป่ากันบ่อยๆครับผม นี่ก็เกียมของเกียมอย่างไว้ รองานมื้ออื่นหมดแล้วครับผมเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้วยรางวงรางวัลครับอยู่ในรถนะครับผม เอาใบแก้วติดไว้ครับ มื้ออื่นเช้าก็ตีห้าหกโมงนะครับผม รวมตัวกันครับ การแข่งขันนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครั้งที่ห้าครับ ก็จะพอแล้วครับผม หลายแล้วครับ หลายแล้วละ ก็จะกลับตัวบ้านนี่ครับผม เตรียมของเตรียมอย่างไว้ บนรถเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับถ้วยรางวกรางวัลครับเตรียมไว้ในรถเรียบร้อยครับผม เตรียมไว้มืออื่นครับผม มือมีอย่างแล้วครับผม รอครับทีมงานครับมืออื่นครับผม ตีห้าครับ เจอกันครับ การแซมพะเนียดนี่ก็ ไว้บังแดดเฉยๆหรอกครับผมบังแดดให้นกต่อนะพร้อมครับผม บังแดดแล้วก็ กัน กันเหยี่ยวกันกระปูดครับสำในสำนึงครับผม จะได้พรางสายตา ศัตรูได้ครับผม จุดประสงค์จุดประสงค์หลักๆครับ แล้วก็จุดประสงค์รองลงมาก็คือ นกเอ พางให้นกป่ามัน บระแวงนะครับผม ให้นกป่าบระแวง ถ้าเล่นสายไฟนี่ก็จริงๆแล้วก็บ่จำเป็นต้องพางก็ได้ครับสายไฟครับ เห็นโตโคโลไปโลดครับผมบนสายไฟนะเข้าหาดีครับผม แต่สำคัญมัน ถ้าเจอเหยี่ยวเจออย่างมันก็ไวครับ มันก็เข้าหาไว ถ้าเล่นสายต้นไม้สายป่านี่ก็แซมครับผม แซมก็บางคนก็ชอบแซมหนาครับบางคนก็ชอบแซมบาง แซมหนาก็ดีครับผมนกมันจะได้ค้นหาดูดีๆครับผม มันไม่ค่อยเห็นมันได้ยินแต่เสียง สำหรับนกสีฮู้ๆหน่อยครับผม นกบ่ฮู้ก็ติดคือเก่านะครับผม ขึ้นอยู่กับนกต่อแล้วนำครับถ้านกต่อเขาชอบบางๆก็ใส่ บางคนก็ข้างละสองก้านสามก้านครับผมบางแล้ว เท้าหนาๆหน่อยก็ข้างละสี่ ข้างละสี่ครับ ตุ้มมันได้ครับ ตุ้มมัน ชานนี่ก็ถ้าใบแก้วดีๆหนาๆหน่อยก็ ฝั่งฝั่งละสองก้านก็พอครับผมถ้าบางๆหน่อยครับฝั่งละสี่ก้านครับแล้วแต่ครับผม มันก็บ่มีสูตรสำเร็จหรอกครับผม การแซมใบไม้ แซมให้นกนกป่าบ่ระแวงนะครับผม จริงๆแล้วนะ มันจะได้บ่เห็นพะเนียดคักๆนะมันจะบ่ได้เห็นพวก ไอ้เหล็กพวก คันฟาดพวกเงี้ยงนะ บางทีแกนคันควงคันฟาด แกนแกนสปริงก็เป็นเลดเป็นอันนั้นครับออกสีเลื่อมๆเนี่ยอย่างแน่ครับผม บางทีลวดบางทีตะคงตะข่ายครับกระพาง ไปให้มันกลมกลืนนั่นแหละครับผม เอาเดี๋ยวจะกลับกันแล้วผม กลับบ้านตัวได้ใบไม้แล้วครับผม วันนี้ก็จะรอมื้ออื่นเช้านะครับผม ทีซีที่หานะครับผม ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ครับ ผู้ติดตามทุกท่านครับผมขอขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจอาจารย์หนุ่มครับผมมาถึงณวันนี้ครับผม ในระยะเวลา ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ เจ็ดแปดเดือนครับผม ที่ได้ตั้งใจทำ สิ่งดีๆครับ ตอบแทนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม หวังว่าจะ มีความบันเทิงแล้วก็มีความผ่อนคลายปนความรู้นิดหน่อยครับผม วันนี้ก็ ขอ กราบลาอาจารย์ทุกท่านไปก่อนนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันวันงานครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อาจารย์หนุ่มด้วยนะครับผม สวัสดีครับ